สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือโซ หรือที่ทุกคนรู้จักกันว่าครูโซ Zo Thought นะคะ โซจะมาทำ EP ใหม่ EP แรกนะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป แต่ไม่ทั่วไปยังไง คือไม่ทั่วไปที่ว่าโซจะเป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วก็ชิลๆเหมือนทุกคนเป็นเพื่อนของโซนะ โซจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ แล้วก็ในระหว่างนั้นจะให้ปัญญาในการใช้ชีวิตด้วยว่าโซเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในโลกภายในได้ยังไง โซชนะความกลัวในใจได้ยังไง โซเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ยังไง โซกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบที่ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงได้ยังไง ปัญญาทุกอย่างโซจะมาเก็บไว้ที่นี่ แต่จะไม่ได้มีการตัดต่ออะไรมากนะ หรือแทบไม่มีเลยนะคะ อย่างคลิปนี้นะ โซก็ตื่นมาเนี่ย โซยืนกินกาแฟ แล้วโซก็ถ่ายเลยนะคะ ว่าโซทำอะไรบ้างในตอนเช้านะ ไม่ได้เน้นมากว่าต้องละเอียดขนาดนั้น แต่จะเป็นธรรมชาตินะ บางทีบางคลิปอาจจะไม่มีปัญญาอยู่ในนั้น เป็นคำพูด แต่เป็น vibe ที่เป็น energy ที่เพื่อนๆได้รับแล้วรู้สึกว่านั้นเป็นตัวโซจริงๆนะ มันคือการ healing อย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราอยู่กับคนที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มี vibe ของคนที่เอาไว้สูงๆนะ เพราะโซจะเป็นคนที่อยู่ใน vibe บวกอยู่ส่วนใหญ่นะคะ เมื่อไหร่ที่แบบมีเรื่องท้าทายหรืออารมณ์ลบๆมาเนี่ย โซจะแบบว่าพยายาม ไม่ใช่พยายาม จะไม่อยู่ในจุดนั้นนานนั่นเองนะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นช่วงเวลาเช้าที่โซเนี่ยตื่นมาแล้วก็กินกาแฟดำ บอกทำไมนะ <laughs> บอกเฉยๆว่าตื่นเช้ามาจะกินกาแฟดำแล้วก็ชงเองนะคะ เพราะว่ามันได้ฟีลอะทุกคนนะ Cheers <laughs> ถ้าอยากรู้ว่ากินกาแฟอะไรนะ โซจะบอกว่าโซกินกาแฟของเขาช่องสีเขียวอะเอสเปรสโซ่กาแฟดำ แต่อันนี้มันเป็นกล่องของมอคโคน่านะคะ ซึ่งมันหมดไปแล้วกล่องเนี้ยอยากได้กระปุกมันมา แล้วก็มาใส่เขาช่องต่อ sorry ในการสปอนเซอร์นะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะทุกคน ไม่มีนะคะ แต่ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าบอกได้นะ โซจะในกาแฟไปหัวฟูก็ฟูไปอย่างเงี้ยแหละนะ เพิ่งตื่นทุกคน โอเค ก็อย่าตกใจ <laughs> ในกล้ามนะทุกคน เพราะว่าโซเข้ายิมแล้วทีนี้มันก็เลยแบบขึ้นมา มันเพิ่งขึ้นมาชัด เพราะว่าเราเล่นทุกส่วนแล้ว